สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ที่ลานจอด สามเสือ อากาศเย็นนะครับ นอนหลับดีมากครับ ก่อนขึ้นเขานะครับ พักกันหน่อย น่าจะตกอยู่นะบนเขาอะ ก็ ฝนตกนะครับ เมื่อคืนลอยฝนตกหน่อยๆ ก็เละอยู่แล้วครับ นี่คันนะครับ ลูกค้าไม่เอาน้ำมันครับวันนี้ ไม่เอาเราก็อยู่กันก่อน ตูดมีแต่ตูดสวยๆนะครับ ทีมงานเรา ขับเดิมๆเดินนี้ก็ครับ ไหนของผมนะครับ นี่ของเจ้าแบงค์นี่ของเจ้าหนึ่ง นี่ของอ้ำครับ โซเล่แล้วครับ โซเล่แล้ว
มาไม่ไก่ที่เรา
โซเล่แล้วครับ
นั่งไม่สบายนะเกียร์เลย เกียร์นั่งไม่สบาย
เพราะมันตกบอกกันนอกเลยแล้วเข่ากับติดพื้นต้องพาเขาโค้งอ่ะ
ทำอะไรกันครับ ตื่นเช้ามาทำอะไรกันครับ
เสพครับ เสพยาเช้าๆเลย
ตื่นเช้ามาทำอะไรกันครับ
ข้าวหงายท้องอยู่
นี่ตกบันได
ตกบันไดอยู่นี่ตับเลยอาบน้ำมา
อ่อนว่ะ อ่อนครับอ่อน
ดังปุ๊กฮึวะ
อ่อน
ยังวะ
นักรบย่อมมีบาดแผล อ่อนไปตามกาลเวลา
มันมีขั้นแรกเนาะเหยียบลงปุ๊บหายปั๊บลงเนาะหงายเลยนะ
ก่อนขึ้นเขาอัพสักหน่อยครับ
เนื้อเป็นมวยที่ตะกร้าก่อนเลยนะปั๊บเลย